อ่านี่ครับ เดี๋ยวไปเที่ยวในวัด ตอนนี้อยู่วัด หัวเวียง นะครับ นี่ ไปเข้าไปดูว่าเป็นวัด วัดเก่านะครับ ตรงนี้ก็ สร้างใหม่ครับ มีพญานาคตรงนี้ แล้วก็เป็นเหมือนกับแลนด์มาร์คทำไว้ถ่ายรูปครับตรงนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูในวัดกันไป อ่านี่ครับ ตรงนี้น่าจะเป็น โบสถ์เก่านะครับ เป็นสิมอ่าที่นี่ก็จะเรียกสิมนะครับ ก็จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบ เอ่อ ล้านช้าง นะครับ แบบเก่าๆ แบบอีสานเราแบบ เอ่อคล้ายๆทางสปปลาวนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ สถาปัตยกรรมลักษณะประมาณนี้นะครับ เป็นโบสถ์เก่าๆไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใกล้ๆ นี่ วัดหัวเวียงรังสี ชื่อเต็มๆนะครับ บรรยากาศภายในก็ประมาณนี้นะครับ เป็น วัดเก่าแก่ ของอำเภอธาตุเราอีกหนึ่งวัดนะครับ นี่บรรยากาศด้านหน้า ด้านข้างสถาปัตยกรรมก็จะประมาณนี้ นี่เป็นโบสถ์เก่าๆครับ เป็นสิมเก่าๆ อ่า นี่ครับ โอ้ สวยงามนะครับเพื่อนๆเนี่ย เป็น ศิลปะวัฒนธรรม ยุคเก่าก่อนเรานะครับ ดูภาพเขียน นี่ครับ ภาพเขียนก็จะ เป็นแบบประมาณนี้นะครับ ผมให้ดูนี่ครับ สถาปัตยกรรม สวยสดงดงามครับ ช่างสมัยก่อน ไปเดี๋ยวพา ดูรอบๆ ว่าโบสถ์เก่าเป็นยังไงก่อนเข้าข้างในเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับ ไปนี่ ก็ประวัติวัดหัวเวียงรังสีครับ เป็นอุโบสถ เนี่ยอุโบสถนี้ สร้างขึ้นระหว่างพุทธศักราช สองสี่หกศูนย์ ถึง สองสี่หกสี่ นะครับ ส่วนจิตรกรรมภายในอุโบสถนะครับ เขียนขึ้นโดยหลวงชาญช่างจากกรุงเทพเมื่อราวพศ สองสี่หกสาม สองสี่หกสี่ ภาพที่วงโค้งเหนือประตูหน้าต่าง พระ อธิการอินเป็นผู้สร้างภาพและอาจารย์คูณเขียนสีจิตรกรรมฝาผนังวัดหัวเวียงรังสีเป็นจิตรกรรม สกุลช่างหลวงแต่ แทรกภาพความนิยมในท้องถิ่นสีที่ใช้เป็นสีฝุ่นเรื่องราว ในภาพเป็นเรื่อง ทศชาติชาดกนะครับ พุทธประวัติรามเกียรติ์ลักษณวงศ์อ่านี่ ถ่ายรูปซะหน่อย ปั๊บ อืม อืม มี ภาพเขียนข้างในนะครับ แต่ค่อนข้างมืด เดี๋ยวผมให้ดูสถาปัตยกรรม ด้านข้างๆก่อน โห ตรงนี้ก็เป็น เสมานะครับ นี่เสมาเก่า เป็นหินนะครับ ไปเป็นวัดที่ เงียบสงบดีครับเพื่อนๆ ก็ตรงนี้ เป็นด้านอีกด้านข้างหนึ่งครับ นี่ครับ ใครที่ชอบ เที่ยวเชิง ประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ ผมก็จะนำเสนอให้ดูในเรื่องของประวัติศาสตร์วัฒนธรรม นะครับ อาหารการกินนะครับ ของชาวอีสานบ้านเฮา นี่ประตูหน้าต่างก็ น่าจะได้รับการบูรณะมาหลายรอบแล้วล่ะครับ นี่ครับ สวยงามครับ บรรยากาศในวัดก็ มีแต่ โบสถ์นี้นะครับที่เป็นเก่าๆหน่อย แล้วก็ตรงนี้ก็สร้างใหม่นะครับ เป็น แลนด์มาร์คของวัดนะครับ นี่ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหน้า นี่ครับ วัดหัวเวียงก็ตั้งอยู่ริมโขงเลยนะครับ อ่า เดินมา ก็ไม่ไกลจากวัดพระธาตุพนมเท่าไหร่นะครับ ถือว่าได้ออกกำลังกายด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างใน สักนิดหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นอะไร เป็น อันนี้หรือเปล่า เสมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ไป น่าจะเข้าได้ละ โบสถ์เปิด ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวถอดรองเท้าแป๊บหนึ่งครับ สาธุ โอ้สวยงามครับ เพื่อนๆ นี่ ดูศิลปะวัฒนธรรม แบบเก่าๆนะครับ ด้านบนก็เป็น แกะสลักนะครับ ให้ดูภาพจิตรกรรมฝาผนัง นี่ ภาพเก่าๆเลย นี่ครับ โอ้ สวยสดงดงามครับ เพื่อนๆ ผมไม่แน่ใจว่าได้รับการบูรณะหรือเปล่านะครับ แต่ว่า สวยมากๆครับ มานี่ นี่เพื่อนชมใกล้ๆ ข้างในก็จะ มืดนิดนึงครับ โอ้ภาพ เก่า ร้อยปีครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นภาพ เป็นเรื่องราวในชาดกด้วย แล้วก็เป็น วิถีชีวิตด้วยนะครับ นี่ อ่า นี่ครับเป็นงานศิลปะ แบบเก่าๆ ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ นี่ ใครมาเที่ยวธาตุพนมนะครับ ใครที่ชอบท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ก็ ไม่ควรพลาดนะครับ ที่นี่ มาเที่ยวชมกันได้ครับ ก็มีสิมเก่าๆอีกเยอะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆได้ไปดูกัน มีอีกหลายที่ครับที่นครพนมเรา นี่ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ ป่ะ เดี๋ยวผมพาเดินรอบๆ โอ้ ถือว่าเป็นศิลปะที่สวยงามครับ นี่ครับ เป็นช่างเขียน ยุคเก่าๆนะครับ ก็จะมีเขียนชื่อไว้ด้วย ผมให้ดู นี่ครับ หรือเปล่า อ๋อ ดวงใจทศกัณฐ์ นี่ครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆ เป็นงานศิลปะ แบบ อีสานดั้งเดิมเลย นี่ อื้อหือ สวยงามนะครับ นี่ หนุมานจับพญากุมภกัน นี่ครับ อืม ก็ จะหลงเหลือให้เราดูก็แทบจะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วนะครับ ตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าได้รับการบูรณะไหมนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับ อยากชมศิลปะ แบบเก่าๆนะครับ มาได้ที่วัดหัวเวียงนะครับ มาเที่ยวกันได้ครับ ที่นี่วัดหัวเวียง อำเภอธาตุพนม ผมจะเก็บภาพไปให้ดูนะครับ นี่ครับ ดูการ วาดลายเส้นของคนยุคเก่าๆนะครับ ถือว่าวิจิตรทีเดียว นี่ครับ ตรงนี้ก็จางไปเยอะแล้วนะครับเนี่ย ด้านบน มี ตรงนี้ก็ยังสมบูรณ์อยู่ครับ ตรงนี้ นี่ ก็เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ได้เห็นศิลปะแบบเก่าๆ ที่วัดหัวเวียงครับ ที่นี่ก็มาเที่ยวกันได้ครับ มาชมกันได้ ในโบสถ์อุโบสถเก่าของวัดหัวเวียงนะครับ ขออนุญาตเก็บภาพสักนิดนึงครับ นี่ ดูครับ ประตูก็ เป็นงานไม้แกะสลักนะครับ นี่ เมื่อก่อนน่าจะเป็นโรงรักนะครับเนี่ย มี มีโรงรักนะครับ เป็นสีแดงๆอยู่ ไปเดี๋ยวเราไปดู ตรงนู้นกันดีกว่านะครับ ว่า บรรยากาศจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวก็เดินกลับ ได้ออกกำลังกายได้พาเพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ นี่สิมแบบเก่า อ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าดีกว่าครับไป อ่านี่ครับเพื่อนๆ เป็นไงครับ บรรยากาศจุดนี้ ผมให้ดูมุมกว้างๆ นี่ครับ สวยงามมากครับ นี่ให้เพื่อนๆได้ดูกว้างๆเลยครับ นี่วัดก็ตั้งอยู่ริมโขง นะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันใกล้ๆครับ นี่ ขอเชิญลอดบ่วงพญานาค อ๋อเอาให้ลอดได้นะครับ ต้องถอดรองเท้าแล้วก็เดินลอดเข้าไป ไป ลอดบ่วงพญานาค นี่ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูก่อนดีกว่า แล้วค่อยลอดบ่วง เพราะว่า จะได้ยังไม่ต้องถอดรองเท้า ไปครับ นี่ครับ อ่าขอพรไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆ สาธุ ที่นี่วัดหัวเวียงรังสี นะครับ นี่ครับ ก็ มาทำบุญกันได้ครับ ที่นี่วัดหัวเวียงรังสีนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ อ่าก็ ทางวัดน่าจะค่อยๆบูรณะกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็สร้างมาน่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมว่าถ้าใครมาร่วมทำบุญกันเยอะๆ ก็จะเสร็จเร็วขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเรามา กล่าวคำนมัสการพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆนี่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะถาคะ หิเตหิสักการเรหิอิมังพุทธเมตตามหามังคะละอุตตมังอภิปูชยามิ ยะทิ ชิตังเม อธิคัจฉตุสัพพทาหิตายะสุขายะนิพพายานิพพานายะจะ สังวัตตตุสาธุสาธุสาธุ นี่ครับ พระพุทธเจ้าใหญ่วัดหัวเวียง นี่ ใครชอบเที่ยวเชิงวัฒนธรรมก็มาเที่ยวกันได้ครับ ที่นี่เลยครับวัดหัวเวียง อ่าก็มาลอด บ่วงพญานาคได้ โบสถ์เก่าก็จะอยู่ทางโน้นนะครับ มาชมสถาปัตยกรรมเก่าๆนะครับแล้วก็มาทำบุญกันนะครับนี่ สวยมากครับมุมนี้ขอเก็บสักหนึ่งภาพ อืมนี่ครับ สวยงาม อ่า เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆลอดบ่วงพญานาคดีกว่าไหนๆก็มาถึงแล้ว นี่ ขออนุญาตถอดรองเท้าแป๊บนึงครับ อ่าไปขึ้นแล้วครับไป ลอดพร้อมๆกันครับ นี่ สาธุ โหเหยียบได้ไหมเนี่ย อือหือนี่ครับ ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว นี่ ข้ามมาก็จะ มาเจอกับองค์พระเลยนะครับ สาธุ ขอให้เฮงๆเด้อทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการครับ อ่าไปใส่รองเท้าแล้วก็ เดี๋ยวเดิน เดินกลับอีก เส้นทางหนึ่งดู วิถีชีวิต กันด้วยนะครับไปครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่รองเท้าแป๊บนึงครับ